คุณเชื่อหรือไม่ว่า เพียงแค่ค่ำคืนเดียวชีวิตคนหนึ่งสามารถพังทลายลงทั้งหมดได้ เพิ่งหย่ากันเสร็จ สามีเก่าเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ของตัวเอง แขกมากมายรอบตัวเขา เสียงหัวเราะและแก้วไวน์ชูสูง แต่ทันใดนั้น เลขาเข้ามาอย่างตื่นตระหนก ประกาศข่าวช็อก บริษัทของเขาล้มละลายแล้ว ทุกสายตาจับจ้องเขา โลกที่เคยมั่นคง ตอนนี้พังทลายต่อหน้า และค่ำคืนนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณอยากรู้ไหมว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไป ความล้มเหลวครั้งใหญ่ ความสะใจของอดีตภรรยา และความตึงเครียดที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ดูจนจบแล้วคุณจะต้องตกใจ เพิ่งหย่ากันเสร็จ สามีเก่าเตรียมจัดปาร์ตี้ฉลอง แสงไฟสว่างวาบจากโคมระย้าหรู เสียงเพลงแจ๊สดังลอยไปทั่วห้องบอลรูม แขกหลายคนยกแก้วไวน์กันอย่างสนุกสนาน เธอยืนอยู่มุมหนึ่ง สวมชุดราตรีสีดำ สายตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ยังคงสังเกตทุกอย่างอย่างระมัดระวัง เสียงหัวเราะของสามีเก่าดังก้อง เขายิ้มกว้าง ชูแก้วขึ้นสูง เหมือนกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะชีวิต จู่ๆเลขาเดินวิ่งเข้ามา ใบหน้าซีดเผือด หายใจแรง ทุกคนเริ่มสังเกต เลขาพูดเสียงสั่น บริษัทล้มละลายแล้ว เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงเพลงเหมือนถูกตัดขาด แขกในห้องเริ่มมองหน้ากัน ความเงียบค่อยๆ แผ่ซ่าน บางคนก้าวถอยหลัง พยายามไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน สามีเก่ายืนนิ่ง มือสั่นเล็กน้อย สายตากวาดมองไปรอบ หาหะ ใบหน้าที่เคยมั่นใจ ตอนนี้เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอรู้สึกถึงความสะใจเล็ก หาหะ แต่ก็ไม่อาจละสายตาจากความล่มสลายของเขาได้ แสงไฟที่เคยสว่างกลับดูแปลกตา เสียงเพลงแจ๊สกลายเป็นท่วงทำนองกลาง เลขายังคงพูดต่อ เอกสารทั้งหมดถูกยึดไปแล้ว เจ้าหนี้โทรตามไม่หยุด ความผิดพลาดครั้งใหญ่ไม่สามารถแก้ไขได้ เขาไม่พูดอะไร แค่ก้มลง มือสั่นสะท้าน แขกบางคนเริ่มกระซิบกัน เธอยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน จากความมั่นใจสู่ความพินาศ จากเสียงหัวเราะสู่ความเงียบที่หนักหน่วง เขาหันมองเธอ ดวงตาที่เคยเย็นชา ตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัว เหมือนเด็กที่ถูกจับผิด แขกหลายคนเริ่มถอนตัว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกเสียงหัวเราะหายไป ทิ้งเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเครือ เลขายื่นเอกสารบางอย่างให้เขา ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนที่สูญเสียทุกสิ่ง เธอมองภาพตรงหน้า รู้สึกถึงความสะใจและความเศร้าผสมกัน เขาเริ่มก้าวถอยหลัง แทบไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น โคมระย้าโยกเล็กน้อย เงาสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพนั้นยิ่งหลอน แขกทุกคนเงียบ สายตาจับจ้องเขา เหมือนรอให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด และทุกคนก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของโชคชะตา เขาก้าวถอยหลังชนเก้าอี้อย่างแรง เสียงไม้กระแทกพื้นดังก้อง แขกทุกคนสะดุ้ง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เลขายื่นมือออก เอกสารบางอย่างหล่นลงพื้น เขาหยิบขึ้นช้า หาหะ สายตาไม่กล้าสบกับใคร เธอยืนมอง ใจเต้นแรง รู้สึกถึงความอับอายและความพินาศที่เต็มไปทั่วห้อง บางคนเริ่มกระซิบกันเบา หาหะ คำพูดเหมือนมีดคม แต่เขาไม่ตอบ แค่ยืนก้มหน้าราวกับโลกทั้งใบล่มสลาย แสงจากโคมระย้าเริ่มสะท้อนบนน้ำตา บนใบหน้าของสามีเก่า ทำให้ภาพนั้นชวนขนลุก แขกบางคนเริ่มเดินออกจากห้อง เสียงเพลงแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและหวาดกลัว เขากลับไปที่โต๊ะ พยายามจับแก้วไวน์ แต่มือสั่นจนเกือบหล่น แขกทุกคนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะอีกแล้ว เธอเดินเข้าใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและความตื่นเต้น เขาหันมามอง เหมือนค้นหาคำตอบในดวงตาเธอ ในวินาทีนี้ ทุกสิ่งที่เคยมั่นคง พังทลายลงต่อหน้าเธอ และเธอรู้ว่า ค่ำคืนนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรง เหมือนทุกอย่างในชีวิตกำลังลื่นไหลออกไป แขกบางคนเริ่มกระซิบต่อ เลขายังคงยืนเงียบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่มีวันหาย และทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา เขาไม่พูดอะไร เพียงยืนอยู่ตรงนั้น กับความพินาศที่เกิดขึ้นทันทีทันใด ความสะใจของเธอปะปนกับความเศร้า และความตึงเครียดยังคงก่อตัวขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขาโทรดังขึ้น เสียงกริ่งดังข้ามบรรยากาศเงียบงัน เขารีบหยิบขึ้น แต่ใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีซีดเผือด สายปลายทางเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ พวกเขาไม่รอช้า เรียกร้องทันที และประกาศว่าเงินทั้งหมดถูกอายัดแล้ว เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง ล้มลงบนเก้าอี้ สายตาว่างเปล่า เหมือนคนถูกจับในฝันร้ายที่ไม่อาจตื่น แขกหลายคนมองเขา บางคนส่ายหัว บางคนกอดอก และบางคนหัวเราะเบาๆอย่างขมขื่น เธอยืนมอง หัวใจเต้นแรง ความสะใจและความลุ้นระทึกปะปนกัน เหมือนทุกสิ่งเกิดขึ้นช้าๆแต่รวดเร็วในเวลาเดียวกัน เขาไม่สามารถพูดอะไร แค่ก้มหน้า มือสั่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความช็อก และความพินาศ เลขายังคงยืนอยู่ เหมือนเฝ้าระวังความโกลาหลแขกบางคนเริ่มถอยออกไป บางคนกระซิบคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แสงไฟสว่างวาบบนพื้น สะท้อนเงาของเขา กลายเป็นภาพที่ชวนสยอง เหมือนความพินาศได้กลืนกินทุกสิ่ง เธอยิ้มบาง หาหะ แต่ไม่อาจละสายตา ทุกความมั่นใจที่เขาเคยมี ตอนนี้พังทลายหมดแล้ว เสียงดนตรีแจ๊สยังเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา และทุกคนรู้ว่า คืนนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ทันใดนั้น ประตูห้องบอลรูมเปิดออกแรง ลมเย็นพัดเข้ามา ทำให้โคมระย้าสั่นไหว ใบหน้าของเขากระพริบตา ราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่งตัวเรียบร้อย แววตาคมกริบ ถือเอกสารในมือ เขายื่นเอกสารให้สามีเก่า เสียงพูดเรียบแต่เย็นชา นี่คือคำสั่งฟ้องล้มละลายจากศาล ทุกอย่างถูกยึดตามกฎหมายทันที แขกในห้องเริ่มกระซิบกัน บางคนถอนหายใจ บางคนสบสายตาเธอ ราวกับถามว่า นี่คือสิ่งที่เธอรอคอยใช่ไหม สามีเก่าก้มลง มือสั่นสะท้าน เอกสารหล่นลงพื้น ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรง เหมือนความสะใจและความตื่นเต้นปะปนกัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา เสียงดนตรีแจ๊สยังเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด แขกทุกคนรอให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาไม่พูดอะไร แค่ยืนอยู่ตรงนั้น กับความล่มสลายของทุกสิ่ง ความมั่นใจหายไป ความช็อกและความสิ้นหวังเต็มพื้นที่ เลขายังคงเงียบ แต่สายตาเจ็บแสบ เหมือนมองคนที่เคยมั่นใจที่สุดในชีวิต ตอนนี้พินาศต่อหน้า เธอยิ้มบาง หาหะ แต่ไม่อาจละสายตา เพราะค่ำคืนนี้ จะกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน สำหรับเขา และสำหรับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นทันใดนั้น โทรศัพท์มือถือของเขาสั่นอีกครั้ง สายเรียกเข้าครั้งนี้เป็นจากธนาคาร เสียงปลายสายหนักแน่นและเร่งด่วน พวกเขาประกาศว่า บัญชีทั้งหมดถูกอายัดทันที รวมถึงทรัพย์สินส่วนตัว เขาแทบทรุดลงกับพื้น มือเกร็งแน่น ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาพร้อมกัน แขกในห้องเริ่มกระซิบกันเบา หาหะ บางคนหัวเราะขมขื่น บางคนส่ายหัวด้วยความตกใจ ความเงียบและความตึงเครียดปกคลุมทั้งห้อง เธอยืนตรงนั้น หัวใจเต้นแรง ความสะใจผสมกับความลุ้นระทึก เหมือนทุกอย่างช้าลง แต่ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความรุนแรงของโชคชะตา เขาพยายามลุกขึ้น แต่แทบทำอะไรไม่ได้ ทุกสายตาจับจ้องเขา ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครสนับสนุน เลขายังคงยืนเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ เหมือนกำลังบอกว่า ความมั่นคงของเขาหายไปหมดแล้ว โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพทั้งหมดชวนสยอง เสียงดนตรีแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกกดให้เงียบลง เขาหันมองเธอ สายตาที่เคยเย็นชา ตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัว เหมือนเด็กที่ถูกจับผิด เธอเดินเข้าใกล้ ความสะใจและความตื่นเต้นปะปนกัน ความมั่นใจของเขาล่มสลายต่อหน้า และทุกคนในห้องรู้ว่า คืนนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาก้มลง มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด และความช็อกนั้น ยังคงก่อตัวขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้น เสียงกริ่งประตูดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนหันไปมอง ชายสูงวัยในชุดสูทเข้ามา แววตาเข้มขรึม ถือแฟ้มเอกสารหนาแน่นในมือ เขาเดินตรงไปที่สามีเก่า ยื่นแฟ้มให้ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย นี่คือคำสั่งบังคับชำระหนี้ รวมถึงสินทรัพย์ทุกอย่างที่เหลืออยู่ ทุกอย่างถูกอายัดทันทีโดยกฎหมาย สามีเก่ายืนช็อก มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด เหมือนคนสูญเสียทุกสิ่งพร้อมกัน แขกทุกคนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดนตรีแจ๊ส เพียงแต่สายตาจับจ้องไปที่เขา ความอึดอัดและความหวาดกลัวปกคลุมห้องทั้งหมด เธอยืนมอง หัวใจเต้นแรง ความสะใจและความตื่นเต้นผสมกัน ทุกความมั่นใจของเขาพังทลายต่อหน้า ราวกับโชคชะตาเล่นตลก เขาพยายามลุกขึ้น แต่เหมือนโลกทั้งใบหนักอึ้งบนบ่า แขกบางคนเริ่มกระซิบ บางคนถอนหายใจอย่างขมขื่น เลขายังคงยืนเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ เหมือนกำลังเตือนเขาว่า ทุกสิ่งที่เคยมั่นคง ตอนนี้พังทลายหมดแล้ว โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพนั้นชวนหลอน และในวินาทีนั้น เขารู้ว่าค่ำคืนนี้ จะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลบเลือน เธอเดินเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า ความสะใจและความลุ้นระทึกผสมกัน ทุกสายตาจับจ้องเขา และเขาไม่สามารถป้องกันอะไรได้อีกแล้วทันใดนั้น โทรศัพท์มือถือของเขาสั่นอีกครั้ง สายเรียกเข้าคราวนี้เป็นจากทนายความ น้ำเสียงราบเรียบแต่เข้มข้น ประกาศว่า ทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมดถูกอายัดทันที รวมถึงบัญชีเงินฝากและรถยนต์ เขาถอนหายใจแรง ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาพร้อมกัน แขกหลายคนเริ่มกระซิบ บางคนถอนหายใจ บางคนส่ายหัวด้วยความตกใจ เลขายังคงยืนเงียบ สายตาเจ็บแสบ ราวกับมองคนที่เคยมั่นใจที่สุดในชีวิต ตอนนี้พินาศต่อหน้า เธอยืนมอง หัวใจเต้นแรง ความสะใจผสมกับความลุ้นระทึก ทุกสายตาจับจ้องเขา เหมือนรอให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เขาหันมองรอบห้อง แขกทุกคนก้าวถอยห่าง ไม่มีใครช่วยเขา ไม่มีใครสนับสนุน โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพทั้งหมดชวนสยอง เสียงดนตรีแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง สามีเก่าก้มลง มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด ความช็อกนั้นยังคงก่อตัว และแรงสะเทือนทางอารมณ์แพร่ไปทั่วห้อง เธอยิ้มบาง หาหะ แต่ไม่อาจละสายตา ค่ำคืนนี้ จะกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน สำหรับเขา และสำหรับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นทันใดนั้น ประตูห้องบอลรูมเปิดออกอีกครั้ง เสียงฝีเท้าก้าวเข้ามาอย่างมั่นคง ชายสูงวัยในชุดสูทดำเดินตรงไปที่สามีเก่า แววตาของเขาเย็นชาและเด็ดขาด เขายื่นเอกสารในแฟ้มให้สามีเก่า นี่คือคำสั่งศาลฉบับใหม่ ประกาศให้ทรัพย์สินทั้งหมดถูกยึด ทันทีและไม่มีข้อยกเว้น สามีเก่ายืนช็อก มือสั่นสะท้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง โลกทั้งใบเหมือนถล่มลงมาในเวลาไม่กี่วินาที แขกทุกคนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดนตรี เพียงแต่สายตาจับจ้องเขา ความอึดอัดและความหวาดกลัวปกคลุมทั้งห้อง เธอยืนมอง หัวใจเต้นแรง ความสะใจและความตื่นเต้นผสมกัน ทุกความมั่นใจของเขาพังทลายต่อหน้า ราวกับโชคชะตาเล่นตลก เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่โลกทั้งใบหนักอึ้งบนบ่า แขกบางคนกระซิบ บางคนถอนหายใจ และทุกสายตายังคงจับจ้องเขา โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพทั้งหมดชวนหลอน เสียงดนตรีแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง สามีเก่าก้มลง มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด ความช็อกนั้นยังคงก่อตัว และแรงสะเทือนทางอารมณ์แพร่ไปทั่วห้อง เธอเดินเข้าใกล้ สายตาเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง ความสะใจและความลุ้นระทึกผสมกัน ทุกสายตาจับจ้องเขา และเขาไม่สามารถป้องกันอะไรได้อีกแล้ว เสียงฝีเท้าของชายสูงวัยดังขึ้นอีกครั้ง เขาก้าวไปด้านหน้า ย้ำคำสั่งศาล ให้เขารู้ว่า คืนนี้ ทุกสิ่งที่เคยมั่นคง พังทลายลงต่อหน้า ทันใดนั้น สามีเก่าล้มตัวลงบนเก้าอี้ มือเกร็งแน่น ใบหน้าซีดเผือด เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า ชายสูงวัยในชุดสูททำยืนมอง สายตาเฉียบขาดและไร้อารมณ์ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ย้ำอีกครั้งว่า ทุกทรัพย์สินถูกยึด และทุกบัญชีเงินฝากถูกอายัดทันที แขกทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว บางคนถอนหายใจ บางคนกระซิบเบา หาหะ ราวกับกำลังรอให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เธอยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรง ความสะใจและความตื่นเต้นปะปนกัน ทุกความมั่นใจของเขาพังทลายต่อหน้า ราวกับโชคชะตาเล่นตลก เขาพยายามลุกขึ้น แต่เหมือนแรงโน้มถ่วงกดทับร่างกาย มือสั่น ดวงตาเบิกกว้าง ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพนั้นชวนหลอน เสียงดนตรีแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง เลขายังคงยืนเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ราวกับกำลังบอกเขาว่า ไม่มีใครเหลือให้พึ่งพา เธอเดินเข้าใกล้ สายตาเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง ความสะใจผสมกับความลุ้นระทึก และทุกสายตาจับจ้องเขา สามีเก่าก้มลง มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด และค่ำคืนนี้ จะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืมสำหรับเขาทันใดนั้น ไฟในห้องบอลรูมสว่างวาบ เหมือนแสงทั้งหมดมุ่งไปที่เขา สามีเก่ายืนงุนงง มือสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายสูงวัยยื่นมือออก ยกแฟ้มเอกสารสูงเหนือหัว เสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่น ทุกคำพูดเหมือนมีพลัง ประกาศว่า ทรัพย์สินทั้งหมดถูกยึดทันที และไม่มีข้อยกเว้น แขกทุกคนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเพลง เพียงแต่สายตาจับจ้องเขา ความอึดอัดและความหวาดกลัวปกคลุมทั้งห้อง เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เหมือนโลกทั้งใบกดทับร่างกาย มือสั่น ใจเต้นแรง ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายต่อหน้า เธอเดินเข้าใกล้ สายตาเย็นเฉียบ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า ความสะใจและความตื่นเต้นผสมกัน ทุกสายตาจับจ้องเขา และเขาไม่สามารถป้องกันอะไรได้อีก โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพนั้นชวนหลอน เสียงดนตรีแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกกดให้เงียบลง สามีเก่าก้มลง มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไปหมด ความช็อกนั้นยังคงก่อตัว และแรงสะเทือนทางอารมณ์แพร่ไปทั่วห้อง เลขายังคงยืนเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ราวกับบอกเขาว่า ไม่มีใครเหลือให้พึ่งพา และค่ำคืนนี้ จะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมสำหรับเขาทันใดนั้น ชายสูงวัยก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือพร้อมแฟ้มเอกสารหนักแน่น เสียงเรียบแต่เด็ดขาด ประกาศว่า คืนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว สามีเก่ายืนช็อก มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แขกทุกคนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเพลง เพียงสายตาจับจ้องเขา ความอึดอัดและความหวาดกลัวครอบคลุมทั้งห้อง เธอยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรง ความสะใจผสมกับความตื่นเต้น ทุกความมั่นใจของเขาพังทลายต่อหน้า ราวกับโชคชะตาเล่นตลก เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เหมือนแรงโน้มถ่วงกดทับร่างกาย มือสั่น ดวงตาเบิกกว้าง ทุกสิ่งที่เคยมีตอนนี้หายไปหมด โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้นทำให้ภาพนั้นชวนหลอน เสียงดนตรีแจ๊สยังคงเล่น แต่เหมือนถูกบีบให้เงียบลง เลขายังคงยืนเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ราวกับเตือนเขาว่า ไม่มีใครเหลือให้พึ่งพา เธอเดินเข้าใกล้ รอยยิ้มเย็นเฉียบบนใบหน้า ทุกสายตาจับจ้องเขา และเขาไม่สามารถป้องกันอะไรได้อีกแล้ว ในวินาทีนั้น เขารู้สึกถึงความล่มสลายทั้งหมด ค่ำคืนนี้จะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม และความพินาศนี้จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไปเสียงดนตรีแจ๊สเริ่มเบาลง แขกหลายคนเริ่มเดินออกจากห้อง ทิ้งความเงียบและบรรยากาศอึดอัดไว้เบื้องหลัง สามีเก่ายังคงยืนอยู่ มือสั่น ใบหน้าซีดเผือด แต่สายตาเริ่มหลุดจากความตกใจ หันมามองเธอ ในที่สุดเขาก็เข้าใจ ทุกสิ่งที่เคยมั่นใจ พังทลายไปแล้ว เธอเดินไปยังประตู มองเขาครั้งสุดท้าย รอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏบนใบหน้า เธอรู้สึกถึงความสะใจ แต่ก็สงบในเวลาเดียวกัน เลขายืนอยู่ข้างหลังเธอ เงียบสงบ สายตายังจับจ้องเขา เหมือนย้ำเตือนว่า ความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้ว สามีเก่าก้มลง สูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงความพินาศ แต่ในความล้มเหลวนี้ เขาได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุด ว่าความมั่นใจและอัตตาไม่สามารถคงอยู่ตลอดไป เธอเดินออกจากห้องบอลรูม ทิ้งเขาไว้กับความว่างเปล่า แขกทุกคนเริ่มออกตาม โคมระย้าโยกเบา หาหะ แสงสะท้อนบนพื้น เหมือนย้ำเตือนว่า คืนนี้ จะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน และเมื่อประตูปิดลง ความสงบเข้ามาแทนที่ ทุกอย่างจบลงด้วยความชัดเจน ทั้งความสะใจ ทั้งบทเรียนชีวิต และความเงียบสงัดที่ทรงพลัง